สวัสดีค่ะปุยฝ้ายนะคะ
สวัสดีค่ะ นางฟ้าค่ะกับรายการ
กับรายการไอเดียกูรูคุณไม่รู้
ไอเดียกูรู แต่เรารู้ รายการดีๆมีสาระเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์ค่ะ หายหน้าหายตากันไปนานเลยทีเดียวนะคะพี่ปุยกลับมาใน EP นี้เป็น EP ที่ 7 แล้ว แน่นอนว่ามาเจอกับพวกเราในรายการไอเดียกูรูเนี่ยจะต้องมีสาระเก็บความรู้เยอะแยะมากมายแน่นอนเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์ค่ะ
ใช่ค่ะ และใน EP ที่ 7 นี้นะคะ เราก็จะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปรู้จักประเภทของโซฟาและการดูแลรักษาโซฟานั่นเองค่ะ
เรื่องของโซฟาเนี่ยจริงๆแล้วเราเคยพูดไปแล้วนะคะใน EP ที่ 1 แต่อันนั้นเนี่ยจะเป็นการแนะนำการดูแลเฟอร์นิเจอร์หนัง เราเลยยกตัวอย่างของโซฟาหนังขึ้นมา แต่ว่าใน EP นี้เนี่ยจะเป็นการเจาะจงเลยว่าโซฟามีกี่ประเภท มีทั้งโซฟาหนังและโซฟาผ้า
ค่ะ
หนังก็จะมีแตกต่างไปว่าหนังแท้หนังเทียม หรือว่าโซฟาผ้า ผ้าธรรมชาติ หรือว่าผ้าใยสังเคราะห์แล้ววิธีการดูแลเนี่ยทำได้อย่างไรนะคะพี่ปุ้ย
อย่างแรกนะคะ คุณนางฟ้าเราต้องมารู้จักก่อนนะคะ ว่าโซฟาเนี่ยมีกี่ประเภทอะไรบ้างยังไงบ้างนะคะ เผื่อว่าลูกค้าเข้ามาที่ร้านใช่ไหมคะ ก็จะได้มาบอกเราว่าต้องการโซฟาประเภทนี้แบบนี้เราจะได้เข้าใจตรงกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โซฟาของเรานะคะหลักๆอยู่ก็จะมี 7 ประเภทนะคะเราจะอธิบายไปนะคะว่ามีอะไรบ้างประเภทที่1นะคะคือโซฟา
7 ประเภท
L shape นะคะ ตัวอย่างก็จะเป็นแบบนี้
ก็จะเป็น
ก็จะเป็น
นั่งได้นอนได้
รูปตัว L เลยค่ะ เป็น L shape เลยนะคะ
อ่าฮะ
ประเภทที่2นะคะ ก็จะเป็นโซฟา bed นะคะ โซฟา bed จะเป็นโซฟาที่ดึงนอนได้นะคะ จะดึงนอนก็ได้หรือว่าปรับนอนได้นะคะ ก็จะเป็นประมาณ นี้ ต่อไปนะคะ โซฟาประเภทที่3นะคะ ก็จะเป็นโซฟาฟังก์ชัน โซฟาฟังก์ชันนะคะ ก็จะคล้ายๆโซฟา bed นะคะ
เบส
แต่ว่าจะเพิ่ม
ฟังก์ชันต่างๆ
ฟังก์ชันเข้ามาไม่ว่าจะเป็นมีที่วางแก้วน้ำ มีที่เก็บของ มีที่เสียบ USB นะคะก็แล้วแต่นะคะว่าจะเพิ่มอะไรมาตัวอย่างก็จะมีประมาณนี้
ค่ะ นี่
ต่อมานะคะก็จะเป็นประเภทที่ 4 นะคะ ประเภทที่ 4 ก็จะเป็นโซฟา daybed นะคะ โซฟา daybed ก็จะเป็นประมาณจะเตียงก็ไม่เตียงจะโซฟาก็ไม่ใช่ มันจะเป็นแบบ
กึ่งกึ่ง
ก
จะที่นอนเลยก็ไม่ใช่จะโซฟาก็คือโซฟาแต่ว่ามันจะเหมือนเตียงแต่ก็ไม่ใช่เลย
ึ่งๆ ใช่ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะ ประเภทที่ 5 นะคะ เป็นโซฟาเข้ามุม โซฟาเข้ามุมอะค่ะ ก็จะเป็นคล้ายๆมุมฉากค่ะ เป็นรูปชิดมุมนะคะ
ค่ะ อ่าฮะ
ลองดูจากตัวอย่างก็ได้ค่ะ ต่อไปนะคะ ประเภทที่ 6 นะคะ ก็จะเป็นโซฟา
Armchair
armchair
ค่ะ
โซฟา armchair ก็จะเป็นโซฟานั่งเดี่ยวนะคะ ที่จะมีที่เท้าแขนมีพนักพิง
มี
เหมือนในรูปตัวอย่างนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นประเภทที่ 7 นะคะ ประเภทที่ 7 ก็จะเป็น stool นะคะ
สตูล
stool ก็จะเป็นโซฟานั่งเฉยๆนะคะ จะไม่มีที่เท้าแขน จะไม่มีพนักพิงใด ๆนะคะ นั่งอย่างเดียวเลยค่ะ จะเป็นแบบนี้
ประเภทของโซฟาหลักๆเลยก็จะมี 7 ประเภทที่เราคุ้นเคยกันเลยก็จะมี
ใช่ค่ะ
7 ประเภทนี้แล้วก็เมื่อรู้ถึงประเภทของโซฟาแล้วโซฟาก็จะแบบใช้วัสดุที่แตกต่างกันออกไปนะคะไม่ว่าจะเป็นหนังหรือว่าผ้าเรื่องของหนังโซฟาหนังก็จะมีหนังแยกออกไปอีกว่าจะเป็นหนังแท้หนังเทียมหนัง
ค่ะ อือฮึ
PU หนัง PVC
หนังสังเคราะห์หนังอะไรต่างๆนานา
เยอะแยะไปผ้าก็จะเป็นผ้าธรรมชาติหรือว่าผ้าใยสังเคราะห์และวิธีการดูแลโซฟาเหล่านี้ทำได้ยังไงคะพี่ปุ๋ย
เราต้องมารู้จักวิธีการดูแลก่อนนะคะสำหรับของปุยฝ้ายนะคะ ก็จะยกตัวอย่างของโซฟาหนังวิธีการทำความสะอาดของโซฟาหนังก็จะมีหลักๆเลย 3 ข้อค่ะ ข้อแรกนะคะ ง่ายมากเลยค่ะคุณนางฟ้าค่ะ
ขนาดนั้นเชียว
มันต้องขนาดนั้นเลยค่ะ เพราะว่ามันใช้แค่ผ้าชุบน้ำอุ่นนะคะ บิดมันมาทำความสะอาดโซฟาหนังแค่นี้เองค่ะ
ง่ายมาก
ต่อมานะคะวิธีที่2นะคะ ก็ทำความสะอาดง่ายเช่นกันค่ะถ้าเกิดว่าโซฟาเราเปื้อนเครื่องดื่ม น้ำดื่ม หรือว่ารอยอื่นๆนะคะ เราสามารถใช้น้ำหรือว่าน้ำยาเฉพาะนะคะทำความสะอาดได้โดยการใช้ผ้านะคะ เช็ดทำความสะอาดพร้อมกับน้ำยานะคะ แต่ว่าขอบอกเลยนะคะว่าน้ำยาหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เราใช้นะคะ ต้องห้ามเลยนะคะ อย่ามีส่วนผสมของแอลกอฮอล์และแอมโมเนียนะคะ
แอมโมเนีย
เพราะว่าจะทำให้โซฟาของเรานะคะ เป็นรอยด่างนะคะ จะทำลายหน้าผิวของโซฟาเราได้ค่ะ แล้วต่อมานะคะ วิธีสุดท้ายวิธีที่3นะคะ ก็คือการใช้น้ำยานะคะ เป็นน้ำยาเคลือบเงา มันจะเป็นการช่วยทำให้โซฟาของเราดูใหม่อยู่เสมอ เช่นเดียวกับเราที่เวลาผิวแห้งเราต้องทาครีมทาผิวใช่ไหม
ใช่ เหมือนกับผิวหนังมนุษย์ที่ต้องการความชุ่มชื้น
ใช่ค่ะ มันก็จะช่วยยืดระยะเวลาการใช้งานได้นานขึ้น และโซฟาก็จะดูใหม่อยู่เสมอนั่นเองค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าโซฟาของเราอยู่ในห้องแอร์หรือห้องปิดนะคะ เราไม่จำเป็นต้องทำความสะอาดบ่อยๆก็ได้ค่ะ
อ่าฮะ
เพราะว่าถ้าเราทำความสะอาดบ่อย มันก็จะทำลายหนังเช่นกันนะคะ
อยู่ในความพอดีไม่เยอะเกินไป่ไม่น้อยเกินไป
ใช ใช่ค่ะ และขอฝากไว้อีกนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าโซฟาของเรานะคะ เปื้อนฝุ่นหรือว่าเหงื่อนะคะ เราต้องรีบทำความสะอาดทันทีนะคะ คุณนางฟ้า เพราะว่าศัตรูในการทำลายพื้นผิวหนังของโซฟานั่นก็คือเหงื่อและฝุ่นนั่นเองค่ะ
อันนี้เรื่องของการดูแลโซฟาหนังผ่านไป
ค่ะ
ง่ายๆง่ายมากจริงๆขนาดที่พี่ปุยบอกว่าอะไรนะใช้แค่ผ้าชุบน้ำอุ่นเช็ดก็คือสามารถทำความสะอาดได้แล้วสะอาดสะอ้านต่อไปเป็นโซฟาผ้าค่ะโซฟาผ้าหลายคนจำกัดความเลยว่าดูแลยากฉันไม่เอาฉันต้องการโซฟาหนังอ่ย่างเดียวทุกคนต้องทำความเข้าใจใหม่นะคะว่าปัจจุบันเนี่ยโซฟาผ้าก็เป็นที่นิยมเหมือนกันการดูแลโซฟาผ้าไม่ได้ยากเลยนะคะ
ใช่ ทำความสะอาดใช่ ใช
เพียงแค่เราเนี่ยรู้วิธีการดูแลนะคะ ง่าย ๆเลยค่ะ เราจะใช้น้ำยาทำความสะอาดเบาะรถยนต์นะคะ ในการทำความสะอาดโซฟาผ้าของเรา มันจะมีแบบโฟมและแบบน้ำแล้วแต่คุณผู้ชมเลยว่าคุณผู้ชมถนัดแบบไหนต้องการแบบไหน
อือฮึ
แต่ว่าน้ำยาทำความสะอาดเนี่ยก็จะมีหลายยี่ห้อ มีหลายราคา
อืม
มีทั้งถูกทั้งแพง ส่วนมากเราจะเลือกใช้อันที่แพง เป็นเพราะว่าเราเนี่ยซื้อโซฟามาแพง
ใช
เราก็ต้องศึก่ษาให้ดีว่าน้ำยาตัวนี้มีส่วนผสมอะไร
อืม
มีรีวิวหรือเปล่า อะไรอย่างนี้ คือบางทีเราไปซื้อของถูก อาจจะเจอของปลอมได้ อาจจะมีส่วนผสมของแอมโมเนีย หรือว่าแอลกอฮอล์ก็ได้
ใช่อย่างที่เราบอกว่าต้องห้ามเลยนะคะถ้าเราใช้น้ำยาทุกอย่างอย่ามีแอลกอฮอล์แอมโมเนีย
ใช่ และ ใช่ค่ะ และวิธีการทำความสะอาดง่าย ๆ เลยค่ะ เพียงแค่คุณผู้ชมเนี่ยมีผ้าผืนเล็กๆนะคะ หลายๆ ผืน ทางที่ดีเนี่ยจะต้องเป็นผ้าสีขาว เพราะว่าโซฟาของเราเนี่ยเกิดคราบเปื้อนแล้ว ถ้าเราเสี่ยงเอาผ้าสีหรืออะไรเงี้ยมันอาจจะเปื้อนซับซ้อนเสียหายซับซ้อนไปอีก
ใช่
แนะนำให้เป็นผ้าผืนสีขาวนะคะ ผ้าผืนเล็กๆ สีขาวค่ะ วิธีการก็คือฉีดโฟมทำความสะอาด หรือว่าน้ำยาทำความสะอาดแบบน้ำหรือแบบโฟมเนี่ยฉีดลงไป เสร็จแล้วทิ้งไว้สักพักแล้วค่อยนำผ้าขาวเนี่ยมาเช็ดใช้แรงกดนิดนึงนะคะ
อืม
เช็ดไปเรื่อยๆ ถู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 สักพักหนึ่งคราบก็จะจางลงไปเอง เสร็จแล้วนำเบาะหรือว่าตัวโซฟาของเราเนี่ยออกไปผึ่งแดด
อืม
แดดอ่อนๆนะคะ ไม่ใช่แดดจัดนะคะโซฟาสีตายไปอีกค่ะทุกคน
เดือดจัด <laughs>
<laughs> เสียหายหนักไปอีกนะคะ เป็นแดดอ่อนๆนะคะนำไปผึ่งแดดผึ่งลมไว้ลดความอับชื้น จริงๆแล้วเนี่ยตัวน้ำยาทำความสะอาดเนี่ยจะมีกลิ่นหอมอยู่แล้ว เป็นนวัตกรรมของเขา
ใช่ใช่ค่ะ อือฮึ
ไม่ได้มาขายของนะคะไม่รู้จักนะคะ
<chuckles>
เป็นนวัตกรรมของเขาที่มีกลิ่นหอมทำให้ช่วยลดกลิ่นอับชื้นกลิ่นเหม็นของโซฟาได้
อือฮึ
แต่ว่ายังไงเราก็ต้องเอาไปผึ่งลดความชื้นตรงนั้นออกไปนะคะ มันก็จะเหมือนแบบว่าน้ำยาซักแห้ง น้ำยาซักรองเท้าอย่างเงี้ยค่ะแบบนี้นะคะจะทำให้เนื้อผ้าของเราเนี่ยไม่สีซีดไม่สีจางผิดกับการใช้แฟบ
ค่ะ อืม
หรือว่าใช้น้ำยาอื่นเนี่ยอันนี้สีซีดนะคะทุกคนเห็นไหมคะว่าการดูแลโซฟาผ้าเนี่ยไม่ได้ยากอย่างที่ทุกคนคิดเลย ทุกคนเนี่ยจะคิดว่าการซื้อโซฟาผ้าไปเนี่ย
ดูแลยากแน่นอนไม่เอา
ยากแน่นอนเสียหายคือพังทิ้งอย่างเดียวคือไม่ใช่นะคะ
อ่า
มันมีวิธีการดูแลอยู่ ทั้งโซฟาผ้าและโซฟาหนัง เราได้แนะนำไปแล้ว ว่ามีวิธีการดูแลยังไงบ้าง
ค่ะ
ง่าย ๆ เลยอย่างที่เราพูดไป เดี๋ยวเราจะมาพูดกับพี่ปุยดีกว่าว่าพี่ปุยเคยเจอปัญหาอะไรเกี่ยวกับโซฟาหรือเปล่า
มีแน่นอนค่ะโซฟาที่บ้านเป็นโซฟาผ้านะคะที่หลายคนบอกว่าดูแลยากแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นค่ะ
ค่ะ
น้ำหกใส่ค่ะเป็นวงเป็นวงเลยค่ะเป็นแบบวงใหญ่มากแล้วแบบมันแห้งแล้วมันเป็นวงใหญ่ค่ะทุกคนแล้วแบบโอ๊ยฉันไม่มีสติฉันจะทำยังไงฉันจะทำยังไงด้วย
ค่ะ ค่ะ ฉันร้องกรี๊ดเลย
<chuckles> <laughs> ด้วยความที่เราเสียสติค่ะ
ค่ะ
ฉันจะทำยังไงฉันยิ่งถูยิ่งเอานั่นเอานี่มาถูมันยิ่งแบบไม่ได้เลยต้องรีบ
ค่ะ ค่ะ
search อินเทอร์เน็ต search Google เลยค่ะ search พันทิป search ทุกเว็บอะค่ะ
ค่ะ
เราก็ได้วิธีมามันมีน้ำยาค่ะคุณนางฟ้าอย่างที่คุณนางฟ้าบอกไปเมื่อกี้เลยค่ะเป็นน้ำยาซักแห้งค่ะทุกคน
อืม เห็นไหมคะทุกคน
ฉีดไปนะคะแล้วใช้ผ้าเช็ดเช็ดเช็ดแล้วปุ้ยก็ใช้ไดร์เป่านะคะเพื่อลดความชื้นอย่างที่คุณนางฟ้าบอกเมื่อกี้ว่าเราจะออกไปตากแดดก็ได้เนาะแล้วมันก็หายไปจริงๆด้วยค่ะใหม่กว่าเดิมด้วยค่ะ
อือฮึ อืม ค่ะ เห็นไหมล่ะคะแบบว่าจริงๆแล้วถ้าเรา
ง่าย
มีสตินะคะ
<laughs> ต้องมีสติค่ะ
ถ้าคุณสติหลุดไปแล้วคุณอาจจะเกิดความเสียหายมากกว่าเดิมก็ได้
งั้นพูดถึงเรื่องของคุณนางฟ้าดีกว่าคุณมีสติไหมคะ
มีค่ะ
ต้องเอี้ยมากแน่ๆเลย
<laughs> ของพี่ปุยนะคะเขายังแก้ไขได้แต่บอกเลยว่าของนางฟ้าทำอะไรไม่เคยให้ทุกคนผิดหวังแน่นอน
เป็นยังไงคะเป็นยังไงคะ
ด้วยความที่ว่าตอนนั้นที่บ้านเปลี่ยนโซฟาใหม่เป็นโซฟา L shape เมื่อก่อนเพิ่งฮิตใหม่ๆเลยว่าเป็นโซฟาที่แบบนั่งได้นอนได้ดิฉันก็จะแบบว่าดำรงชีวิตอยู่บนโซฟา
ทำทุกอย่างอยู่บนโซฟา
ทำทุกอย่างกินข้าวนอนดูทีวีรวมถึงการรีดผ้าด้วย
สุดปังจริง
สุดปังแต่ว่าเป็นเบาะเนี่ยเป็นผ้านะคะไม่ใช่หนังมีความแบบรีดผ้าพรุ่งนี้จะไปโรงเรียนประมาณเที่ยงคืนรีดผ้า อย่างนี้รีดไปรีดมาแบบ รู้สึกว่ามันมีควันขึ้นพอมีควันขึ้นแล้วปุ๊บเรารู้สึกว่า มันเริ่มติดอะไรอย่างเงี้ยเราก็รีบเอาออกด้วยความไม่มีสติตายแล้
สติแตกเหมือนกันนะคะ
วคุณ อะไรที่น่ากลัวที่สุดในบ้านแม่
แม่
คนในหัวคิดแบบว่าแม่ตายแน่นอนด้วยความที่แบบว่าสัญชาตญาณของคนเราความร้อนต้องดับด้วยความเย็นแหบแหนแต่นแต่เข้าห้องน้ำไปวักน้ำมา <laughs> ไปเอาน้ำมาแบบหะใส่โซ่
แล้วเป็นไงคะ
คือความร้อนหายไปแต่ว่าความวินาศอะไรก็ยังอยู่นะคะก็คือแบบว่าอีตรงที่มันไหม้อะมันกรอบมันแข็งแล้วก็เป็นรอยไหม้เห็นได้ชัดเลยแล้วก็เป็นรอยไหม้แล้วคือถ้าเราปล่อยให้มันหายไหม้ไปเองให้มันเย็นไปเองมันก็คือจะมีแต่รอยไหม้แต่เราเอาน้ำไปสาดใส่
มันก็เลย
ก็เลยเป็นคราบใหญ่
แล้วแข็งด้วย
ก็แข็งด้วยทีนี้เอาละจะเราความลับนี้นะคะเราก็ต้องปกปิดไว้โดยการเอาผ้ามาคลุมไว้แล้วก็เอาหมอนมาเรียงๆแล้วก็ทุกครั้งที่จะมีการใช้โซฟาทั้งครอบครัวเราจะรีบไปนอนตรงนั้นก่อนเพื่อไม่ให้ใครมาเอาผ้าห่มของเราออกแล้วเห็นความจริงแต่แล้วนะคะความลับไม่มีในโลกสุดท้ายคุณแม่ก็รู้จ่ายค่าเสียหายให้คุณแม่500 บาทให้คุณแม่ไปจัดการอะไรอย่างนี้แต่ว่า ก็ไม่ได้เปลี่ยนนะคะแม่ก็เอาเงินไปเลย500 <laughs> ถ้าอย่างนี้เนี่ยมันแก้ไขไม่ได้นะคะทุกคนคือรอยไหม้ขาดฉีกอะไรอย่างเงี้ยแก้ไขไม่ได้
ใช่เพราะฉะนั้นทุกครั้งเราต้องมีสตินะคะอย่างที่คุณนางฟ้าปัญหาของคุณนางฟ้านะคะที่บอกว่าแก้ไขไม่ได้ใช่ไหมคะ
สติ ใช่ค่ะ
สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่ซื้อโซฟาจากร้าน Idea Furniture ไปนะคะถ้าเกิดว่ามีปัญหาเรื่องเบาะตรงนั้นเป็นรอยตรงนี้แตกหรือว่าตรงนั้นขาดนิดนึงอยากจะเปลี่ยน
ค่ะ
ลองติดต่อเราเข้ามาถ่ายรูปเข้ามาส่ง inbox เข้ามาได้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเรานะคะจะติดต่อกับโรงงานว่าสามารถเปลี่ยนให้ได้หรือเปล่าเคลมให้ได้หรือเปล่านะคะค่าใช้จ่ายยังไงเดี๋ยวเราดูให้นะคะแต่ว่าต้องเป็นโซฟาที่ซื้อจากร้านเราเท่านั้น
ค่ะ เปลี่ยนให้ได้ไหม ค่ะ ใช่ค่ะ เกิดปัญหาอะไรโซฟาเป็นรอยโซฟาเปื้อน ถ้าคุณผู้ชมไม่มีสตินะคะ อาจจะเกิดความเสียหายจากที่ต้องจ่ายเงินแค่50 บาท อาจจะต้องจ่ายเป็น 500 600 ไป
ใช่ค่ะ
เห็นไหมล่ะคะทุกคนว่าถ้ามาเจอกับพวกเราในรายการไอเดียกูรูเนี่ยแน่นอนเลยว่าจะต้องได้สาระน่ารู้เก็บความรู้ต่างๆ เกี่ยวกับการดูแลเฟอร์นิเจอร์ blah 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 ไป
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าไปเจอพวกเราในรายการ
ผู้หญิงขายเฟอร์
อันนั้นจะไม่มีสาระนะคะน่าจะเน้นขาย
ขายอย่างเดียวค่ะ ขายหน้าขายตา
<laughs> ไม่ค่อยได้ขายของดีๆหรอกค่ะขายหน้าซะส่วนใหญ่นะคะ ไปดูได้ติดตามพวกเราได้ในทาง
ค่ะ เพจ Facebook Idea Furniture
และ YouTube Channel Idea Furniture นะคะ เจอกับพวกเราสองคนได้
ค่ะ
และก็คลิปรีวิวสินค้าต่างๆ ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ